ตื่นเจ้ามาก็อยากกินข้าวสมศรีอะเจ้านี่อยากกินข้าวเป็นผิดปกติ <laughs> สมศรีจะทำข้าวจี่นะคะ อันนี้สมศรีใจข้าวสวยนะ ข้าวหุงนะเจ้า ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่รสดี ใส่เกลือ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะ แล้วก็ใส่ไข่ แล้วจะไปปิ้งกับเตาอบขนมปัง เตาอบแซนด์วิชของฝรั่งนะคะ คนทุกอย่างให้มันเข้ากันเลยเจ้า อันนี้ส่วนส่วนผสมแล้วแต่ความชอบนะคะ คนเสร็จแล้วเราจะเอาเนยมาทาก่อน เอาข้าวเทลงไปเลยเจ้า แล้วก็ปิดฝาไว้ประมาณสัก สามสี่นาที อันนี้ข้าวจี่แล้วก็เสร็จแล้ว แต่เจ้าเลยวันเนี้ย เจ้านี่ฝนมันตกนะ ปลาหมึกเจ้าอบกับไมโครเวฟ ไปกินข้าวด้วยกันเจ้า ตื่นเจ้ามาหิวข้าวเจ้าเนี่ย ข้าวจี่ไม่ได้กินนานแล้วเนาะ ปลาหมึก ปลาหมึกใครสนใจเรามีตัวเล็กตัวใหญ่นะคะ อันนี้ตัวน้อย อันนี้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่นี่โลสองพัน มีประมาณเจ็ดถึงแปดตัว ตัวเล็กนี่เยอะอยู่ แต่ไม่รู้ว่าโลเท่าไหร่ ไม่เค็มนะ ปลาหมึกตัวใหญ่อะไม่เค็ม หวานอร่อย แล้วก็ไม่เหม็นด้วยเวลาเราทอดหรือว่าเราอบอะอันนี้เป็นข้าวสวยนะคะ น้ำพริก น้ำพริกข่าเนาะอร่อย ฝนตกเหมาะข้าวสวยมันจะไม่แข็ง ถ้าข้าวเหนียวมันจะแข็ง